อ่าเรื่องกลุ่มของพืชนะคะ อ่าเราจะมีการ จัดเรียงนะคะจัดกลุ่มแบ่งแยกออกเป็นทีละสองกลุ่มสองกลุ่มนะคะ โดยกลุ่มแรกกลุ่มแรกนะคะเราใช้เกณฑ์การมีและไม่มีท่อลำเลียง ก็เลยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่ กลุ่มที่ไม่มีอะไรคะ เนื้อเยื่อท่อลำเลียงนะคะและกลุ่มที่มีเนื้อเยื่อท่อลำเลียงนะคะท่อลำเลียงในที่นี้คือลำเลียงอะไรคะ ไซเลมลำเลียงอะไร น้ำจากทิศทางจากไหนไปไหน จากรากขึ้นไป ลำต้นกิ่งก้านใบ อ่าไปปรุงอาหารที่ใบเสร็จแล้วก็ได้อาหารแล้วก็ลำเลียงมาที่อะไรคะ โฟเอม โฟเอม food อาหารนะคะ ลำเลียงมาที่กิ่งก้านแล้วก็ลงมารากเหมือนกันนะคะอ่าก็คืออาหาร อาหารชนิดแรกที่พืชสังเคราะห์ได้คืออะไรนักเรียนจำได้ไหม เขียนแล้วไบรโอไฟต์อ่ะเรามาดูตัวอย่างของพืชในกลุ่มนี้ ตัวอย่างของพืชในกลุ่มนี้ ได้แก่ อ่ะนักเรียนยกตัวอย่างชื่อตามที่ครูวงไว้เลย หนึ่งอะไรคะ Liverwort สอง Hornwort และสาม Moss อ่ะเขียนลงไป เขียนตรงไหน เขียนตรงไหน เขียนตรงนี้เช่นเช่น มองเห็นไหม Liverwort เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ ขอให้จำ ขอให้จำสามตัวนี้ไว้ดีๆในกลุ่มนี้ออกข้อสอบทีไรก็ถาม ซึ่งข้อสอบกลางภาคปลายภาคครูก็จะถามในเรื่องนี้แหละด้วยนะคะอย่างน้อยหนึ่งข้อ Liverwort Hornwort แล้วก็อะไรคะ Moss อ่ะ Liverwort กับ Hornwort เราไม่ค่อยได้ยินชื่อเขาเท่าไหร่ แต่ที่ได้ยินบ่อยๆคืออะไรคะ Moss อ่ะนี่อันนี้คือภาพขยายขยายสูงมากนะ คือจริงๆแล้วมันอันเล็กๆเล็กๆเล็กๆมากนะคะอันนี้คือส่วนของสปอโรไฟต์นักเรียนลองวาดภาพสิในในใบงานนักเรียนมันจะมีตัวนี้อยู่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ถ้า Liverwort น่ะสปอโรไฟต์มันจะเป็นแบบนี้เป็นเหมือนต้นมะพร้าว อ่ะ ถ้า Hornwort มันจะเป็นแหลมๆออกมาอย่างนี้ แล้วก็มอสมันก็จะเป็นเหมือน เหมือนคออะไรสักอย่างเหมือนเหมือนงูกำลังแผ่แม่เบี้ยเนี่ย แล้วภาพเนี้ย มอสอ่ะเขียนชื่อเขาลงไปค่ะมอส อะไร นักเรียนปกติตรงฝอยๆอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเป็นพืชทั่วไปเราเรียกว่าอะไรลูก ราก แต่อันนี้เขาไม่ใช่พืชทั่วไปไง เขาเป็นพืชกลุ่มไม่มีท่อลำเลียง ดังนั้นตรงนี้ เขาจะเรียกว่าไรซอยนะคะ ไรซอย ก็คือส่วนที่คล้ายรากทำหน้าที่เหมือนรากทุกอย่าง แต่ว่าไม่ใช่รากนะคะ เพราะโครงสร้างไม่ใช่รากที่สมบูรณ์ เขียนหรือยัง ทีนี้ตรงที่คล้ายใบที่มันวนๆกันอยู่ตรงนี้ ปกติเราเห็นเราก็ว่าใบแหละ แต่เขายังไม่เป็น ใบที่สมบูรณ์ เราก็เลยเรียกว่าส่วนที่คล้ายใบ นะคะ ส่วนที่คล้ายใบ แต่ว่าทั้งหมดเนี้ย ส่วนทั้งหมดเนี้ยเราจะเรียกว่า อ่า แกมีโทไฟต์ คำศัพท์ชีวะเนาะ และก็ส่วนที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสปอร์ สปอโรไฟต์ อันนี้คือองค์ประกอบ ของโครงสร้างของอ่าไบรโอไฟต์นะคะ Liverwort Hornwort Moss และตัวอย่างนี้ก็คืออะไรคะ อะไรลูก มอส นะคะ ทีนี้การดำรงชีวิตของมันเนี่ย ส่วนแกมีโทไฟต์นี่มันจะอยู่ไปตลอดเลย แต่ส่วนสปอโรไฟต์มันก็จะมีฤดูกาลของมันนะคะ ฤดูกาล มันก็จะงอกขึ้นมา เสร็จแล้วพอมันแก่มันตรงกระเปาะตรงนี้มันก็จะแตกออกเป็นสปอร์กระจายไปนะคะ เพื่อเพื่อสืบพันธุ์ต้องอยู่ในที่ชื้นแฉะเท่านั้น ถ้าแห้งสักหน่อยนี้ก็คือตายนะคะ โอเคหรือยัง ถ้าครูเอารูปให้ดู สามารถบอกชื่อได้ไหม อ่า ได้เนาะ ถ้าแหลมๆอย่างนี้เรียกอะไร Hornwort อ่า ถ้าแบบนี้ Liver อ่า อันนี้ก็จะเป็น มอส นะคะ อันที่โผล่ขึ้นมานี้เราเรียกว่าอะไรลูก สปอโรไฟต์นะคะ สปอโรไฟต์ มันก็จะมีช่วงที่งอกขึ้นมาแล้วก็แตก แต่ส่วนข้างล่างที่เรียกว่าแกมีโทไฟต์พวกนี้นะคะ ก็จะยังคงอยู่ตลอดไป เด้อ อ่า ต่อไป กลุ่มที่มีเนื้อเยื่อลำเลียงนะคะ กลุ่มนี้ชื่อว่าอะไร เขียนไว้ว่าอะไร อ่าน คุณจะลองฟังพวกเธออ่าน
แมทธิโอไฟ
เทรสี่ตัวทีไหม
ทรีทิโอไฟ
เทรคิโอไฟต์ อ่า เทรคิโอไฟต์ ถ้าแปลตามตัวก็คือกลุ่มพืชที่มีเนื้อเยื่อของท่อลำเลียงนะคะ อ่ะ ทีนี้ เทรคิโอไฟต์จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มโดยพิจารณาเกณฑ์ของใบ ใบ อันนี้มีใบจริงแล้วนะ ถ้าใบของไลโคไฟต์ อันนี้ใบของไลโคไฟต์ อันนี้ใบของยูฟิโลไฟต์ ใบของไลโคไฟต์เป็นยังไงคะ ดูใบดูใบ ไลโคไฟต์ใบเป็นยังไง
ใบเดียวครับ
ไม่ไม่ไม่ดูเออดูใบนั่นแหละ แต่เกณฑ์ในการดูคือเส้นใบ
เส้นเดียวครับ
ดูจออ่ามีเส้นใบหนึ่งเส้น ไลโคไฟต์เส้นใบหนึ่งเส้น แต่ยูฟิโลไฟต์เส้นใบเป็นยังไง
แตกคะแนน
หลายเส้นอ่ามากกว่าหนึ่งเส้น โอเค วาดตัวอย่างใบหรือยังคะ ยกตัวอย่างพืชในกลุ่มไลโคไฟต์ปึ๊บ นี่ เช่นอะไรคะ อ่ายกตัวอย่างมา เช่นนะ เช่นเหมือนเมื่อกี้นะ เช่นแล้วก็เขียนชื่อของพืชเหล่านี้ค่ะ ชื่ออะไรคะนี่ สามร้อยยอดนะคะ มันยอดมันเยอะๆนะคะ อันนี้อยู่จีนัสไลโคโพเดียม อันนี้เขาบอกว่าเหมือนตีนอะไรลูก ตีนตุ๊กแกนะคะ อยู่อันนี้อยู่จีนัสซีเล็กจีเนลล่านะคะ อ่ะตีนตุ๊กแก อันนี้เหมือนกระเทียม แต่อยู่ในน้ำก็เลยเรียกว่ากระเทียมน้ำ นักเรียนเห็นน่ะตัวตัวภาษาอังกฤษ N N ไหม เขียน N นี่คือตั้งใจเขียนให้มัน N นะ เพราะว่ามันเป็นการเขียนชื่อในอันดับ genus นะคะ การเรียงลำดับ genus แล้วก็สปีชีส์มันจะเขียน N แบบนี้แหละนะคะอ่ะยกตัวอย่างได้หรือยัง เช่นอืมเอาเธอก็สนใจครูเลยติเธอไปเอิญครูมาด้วยนี่
สามร้อยยอดครับ
อ่าสามร้อยยอด
ตีนตุ๊กแก
เก่งเขาเป็น อ่าโอเค อันนี้คือใบเป็นแบบไหนนะกรวิทย์
ใบเส้นเดียวครับ
อ่ามีเส้นใบเส้นเดียว ต่อไปเส้นใบหลายเส้นจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือ โมนิโลไฟต์กับสเปอร์
ออโลไฟ
สเปอร์อะไร
เปิดโลไฟ
สเปอร์มาโทไฟต์ โมนิโลไฟต์กับสเปอร์มาโทไฟต์อ่า
ตาบอด
โมนิโลไฟต์เป็นยังไง เช่นอะไร เดี๋ยวมาดูกัน เช่น น่าจะเป็นพวกเฟิร์น
สู้เยอะเลย
สร้างสปอร์แบบเดียว เช่น โมนิโลไฟต์ยกตัวอย่างซิมีอะไรบ้าง
เอ่อเฟิร์น
เฟิร์น
เอ่อ
โอ้หญ้าถอดปล้อง หวายทนอยอ่ะ
ถอดหญ้าป้อง
เฟิ ร์น
ถอดหญ้าป้อง
เฟิร์น หญ้าถอดปล้อง เธอว่าทำไมถึงเรียกว่าหญ้าถอดปล้อง
ไม่รู้ครับ
ก็มันถอดปล้อง
เป็นตัวเลยครับ
ใช่ นี่ไง นี่มันเป็นปล่องเป็นปล่องขึ้นไปนี่ เป็นปล่องคือต้นไผ่ไหม แล้วก็หวายทนอย ลักษณะของหวายทนอยมันก็จะมี
ไว้จะนอน
โซบิลัสที่เป็นเปาะเป็นเปาะ ไม่มีใบนะนี่นะ ไม่มีใบ
จูด ไปกดเข้าไปวิน กดได้เดียว
อ่ะยกตัวอย่างไปสามอันต่อมาสเปอร์อะไรนะ กรวิสว
โบสเปอร์มา
สเปอร์ที่โลไฟ
สเปอร์มาโทไฟก็คือ สร้างออวุ้นมีเมล็ดก็คือหมายถึงกลุ่มของพืชมีเมล็ดอ่ามีเมล็ดมันจะมีสองอัน คือแบบมีแต่เมล็ดไม่มีลูกของมันไม่บ่มีหน่วยมีแต่ใน สนใจครูสิ กับอันที่มีทั้งหน่วยทั้งในอ่า อันที่มีแต่เมล็ดไม่มี ไม่มีอะไร
ไม่มีผล
อ่าไม่มีผล อ่ามีแต่เมล็ดไม่มีผลเราเรียกว่ากลุ่มเมล็ดอะไรคะ เมล็ดเปลือยสมมุติว่าตัวเราเนี่ยเป็นเป็นเมล็ดพืชชนิดหนึ่งแล้วก็เสื้อผ้าก็เป็นผลของเรา อ่ะก็คือเราไม่มีเสื้อผ้าเราก็มีแต่ มีแต่ตัวก็คือเมล็ดเปลือยนะคะ อันนี้ชื่อว่ากลุ่มอะไรคะ จิมโนสเปิร์มจิมโนสเปิร์มยกตัวอย่างเช่นสิเช่น
เช่น
เช่นเขียนลงไปเช่น ชิมโนสเปิร์ม
มะเมื่อย
เช่นอะไรคะ
มะเมื่อยเนาะ
โปรง มะเมื่อยแปะก๊วยสนนะคะสนเคยเห็นไหมโรงเรียนประถมจะชอบปลูกต้นสน สนสองใบสนสามใบสนที่แบบว่าใบเอามาถอดออกต่อกันถอดออกต่อกันได้ เมล็ดเปลือยนะ เมล็ดเปลือยคือมีอะไรแต่ไม่มีอะไร
แปะก๊วยไม่มีเปลือก
มีเมล็ดแต่ไม่มีผล
มีเมล็ดไม่มีผล การที่มีเมล็ดแสดงว่าเขามีอะไรมาก่อน อะไรที่กลายมาเป็นเมล็ด ออวุ้นอ่ะเก่งอีกแล้ว เช่นอะไรนะ โรง อะไรคะ
มะเมื่อย
มาเมื่อย
สน
เฮ้ยขาดอันนึง
แปะก๊วย
แปะก๊วย เขียนจังไหน
ก๊วย
ในเลขเจ็ดครับ
อืม
เอามันเป็นสีสิ
แปะก๊วยแล้วก็ สนนะคะ กลับไปดูรูปใหม่ นะคะ แบบนี้นะคะคือมันไม่มีดอกแต่ว่ามันจะมีใบที่มัน แปรสภาพให้มีลักษณะสีน้ำตาลแล้วก็แข็ง เพื่อมาครอบคลุมออวุ้นที่อยู่ข้างในไว้นะคะแล้วมันมีสองเพศนะนักเรียน อันนี้เราเรียก เรียกว่าโคนนะตรงที่มันมีออวุ้นอยู่เราเรียกว่าโคน โคนมันจะมีเพศนะ ถ้าโคนยาวๆเรียกเป็นโคนเพศอะไรคะ
เพศผู้
เพศผู้อ่ะถ้าโคนเตี้ยๆเรียกโคนอะไรคะ
เพศเมีย
เพศเมียนะคะถูกต้อง ทีนี้แปะก๊วยอ่ะแปะก๊วยมันจะมีลักษณะที่ที่ที่สังเกตได้ง่ายก็คือใบของเขาจะเป็นไงคะเหมือนรูปอะไรเอ่ย ใบจินตนาการสิเหมือนอะไรคะ
เหมือนใบพัดครับ
อ่าเหมือนพัดถูกต้องใบของแปะก๊วยเหมือนใบพัด และทีนี้โครงสร้างเขาเรียกว่าไอ้ที่มันจะจะกลายเป็นผลเออจะกลายเป็นเมล็ดอ่า แปะก๊วยเนี่ย จะมีสองอันแฉกออกมาแบบนี้นะคะเป็นโคนเพศเพศอะไร
เพศผู้
ถ้าเพศผู้มันจะเป็นอย่างนี้
เพศเมียครับ
อันนี้เป็นเพศเมียนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะโคนโคนเพศผู้จะคล้ายๆกันก็คือเป็นลักษณะเป็นกรวยออกมาเป็นกรวยออกมาเป็นกรวยออกมาอย่างนี้นะคะอ่าโคนเพศเมียก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งทีนี้ แปะก๊วยนะคะแปะก๊วยนี้บอกเลยว่าเป็น เขาเรียกว่า ซากดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่ปกติฟอสซิลเราจะพบในหินใช่ไหมคะในหินในชั้นดินก็คือเป็นเป็นร่องรอยหรือว่าเป็นกระดูกที่มันยังเหลืออยู่แต่อันนี้คือมันมาตั้งแต่สมัยจูราสสิกจูราสสิกคือยุคอะไร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นั่นแหละที่มันยังไม่สูญพันธุ์นะคะก็เลยเรียกว่าเป็นฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ อ่า จิมโนสเปิร์มเนาะโปรงมะเมื่อยแปะก๊วยสนทีนี้มาดูตัวนี้อ่านว่าอะไรลูก
อินจิโนสเปิร์มครับ
แองกิโอสเปิร์ม ก็คือกลุ่มพืชอะไรคะ
กลุ่มพืช
พืช
มีผล
พืชมีดอกเมื่อมีดอกก็จะมีรังไข่แล้วก็มีออวุลอยู่ข้างในก็จะมีผลแล้วก็มีเมล็ดนั่นเองนะคะ
เดี๋ยว
อ่ะพืชที่มีท่อลำเลียงถ้าพูดถึงพืชที่มีท่อลำเลียงเราจะมาดูตั้งแต่สองเป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ครับผม มีเส้น
อ่า มีเส้นใบเส้นเดียวนั่นเราเราได้วาดรูปไว้แล้วเส้นใบเส้นเดียวก็คือกลุ่มอะไรคะ
สามครับ
ไล่โฮ
พูดชื่อสิ
ไลโค
อะไรคะไลโคไฟไลโคไฟหมายเลขอะไรคะ
สี่
เลขสามครับ
อ่าหมายเลขสามค่ะ
หนึ่งสี่แปดครับ
เฮ้ย
รักเพื่อนไม่จริงนี่ อ่าไม่มีท่อลำเลียงโอ้ถ้าไม่มีท่อลำเลียงเราก็วาดรูปแล้วก็ทำไว้แล้วด้วยก็คือกลุ่มอะไรคะ ไบรโอไฟ
ไบไฟ
นักเรียนพูดชื่อกลุ่มด้วยจะได้ติดปากนะคะ
ไบโอไฟ
อ่ะมีท่อลำเลียงและมีใบแบบยูฟิลใบแบบยูฟิลนี่ไงยูฟิลก็คือหมายเลขอะไรคะ
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่อันนี้เราสามารถดูผังที่เราเขียนไว้แล้วก็ตอบได้เห็นไหมคะถ้าเราถ้าเราแบบจดบันทึกมาดีเราก็จะแบบเออเหมือนมีต้นทุนมีข้อมูลที่ดี มีอวุ้น ไม่ใช่ อวุ้นมีรังไข่หุ้มหมายเลขอะไรคะ
หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดอ่าหมายเลขเจ็ดมีอวุ้นแต่ไม่มีรังไข่ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นพืชที่มีใบแบบยูฟิลแต่ไม่มีเมล็ดใช้สปอร์ขยายพันธุ์
โมนิโลไฟครับ
หมายเลขห้านะคะตัวอย่างพืชกลุ่มนี้คืออะไร
อ่า
เฟิร์นและญาติของเฟิร์น ญาติของเฟิร์นมีอะไร
อ่าดอกถอดปล้องครับ
หญ้าถอดปล้อง
หญ้าทานอยครับหวายทานอย
หวายทนอยอ่าต่อไป อวุ้นไม่มีรังไข่หุ้ม
จิมโนจิมโนสเปิร์มครับ
จิมโนสเปิร์มหมายเลข
เจ็ด
เจ็ดอ่ะยกตัวอย่างสิ สน
ปรง
ปลง
แปะกรวย
แปะก๊วย
มะเมย
มะเมื่อยอ่ะต่อไป พืช กลุ่มที่มีท่อลำเลียงทั้งหมด ก็จะเป็นหมายเลขอะไรคะ
สอง
สองชื่อกลุ่มอะไร
เอ่อสองอะไรเทสเนี่ย
เทร
เททีโอไฟ
เทคิโอไฟอ่ะเป็นกลุ่มพืชที่มีใบแบบยูฟิลแล้วก็มีการสร้างเมล็ด ยูฟิลมีการสร้างเมล็ดเขียนอะไรไว้ นี่ใบยูฟิล นี่ใบยูฟิล นี่ไม่สร้างเมล็ด นี่สร้างเมล็ด ตอบหมายเลขอะไร
ปอเอ้ย
อ่า ตอบหมายเลขหกสเปอร์มาโทไฟ
เคพี
นี่ตัวอย่าง
จำได้บ่
ง่ายเลยนี่
มอส liverwort hornwort liverwort hornwort มอสคือหมายเลข
หนึ่ง
หนึ่งอ่า ตีนตุ๊กแกกระเทียมน้ำสามร้อยยอด
สาม
หมายเลขสาม
ห้าเจ็ด
เฟิร์น
พืชดอกลำพัง
เฟิร์นห้าสนปรงเจ็ดแปดโอ้ยง่ายไหม
จบการศึกษาแล้ว
ง่ายนะ